สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำในวันพุธที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายการนี้นะคะเป็นรายการที่รายงานข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ ปริมาณฝนที่ตกในกรุงเทพมหานคร สถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา กิจกรรมต่างๆที่สำนักการระบายน้ำจัดขึ้น รวมถึงข้อมูลอื่นที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว หลายพื้นที่นะคะ รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล เริ่มสัมผัสอากาศเย็นกันบ้างแล้วนะคะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงนะคะ จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลง และมีหมอกในตอนเช้าค่ะ ส่วนร่องมรสุมนะคะ ที่พาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้ภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ มีฝนกระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับพายุดีเพรสชันนะคะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะ จะเคลื่อนลงสู่อ่าวเบงกอลในวันนี้ และมีทิศทางเคลื่อนตัวไปทางประเทศอินเดีย พายุนี้นะคะ ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆมาก โอกาสมีฝนวันนี้ค่ะ ร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิเย็นสบายนะคะ อยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ มีฝนเล็กน้อยโดยทั่วไปนะคะ ปริมาณฝนนะคะที่วัดได้เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรค่ะ สถานการณ์น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้น้ำทะเลจะหนุนสูงสุดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาที สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบห้า เซนติเมตร และข้อมูลระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาวัดที่ประคองตลาด เมื่อวานนี้น้ำค่อนข้างสูงนะคะ สูงสุดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาที สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สำนักการระบายน้ำ ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมบริจาคโลหิต ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ห้องประชุมนพพันธ์ชั้น สาม อาคารสำนักการระบายน้ำนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตในวันและเวลาดังกล่าว และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถส่งข้อแนะนำหรือติชมรายการมาได้ ตามช่องทางที่ปรากฏที่หน้าจอขณะนี้ แล้วกลับมาพบกับรายการรู้ฟ้ารู้ฝนกับคนระบายน้ำในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พาให้ฉันได้ออกไป และมีชีวิตที่แสนงดงาม ได้มีวันที่แสนดี รู้ว่ารักมีคุณค่า เมื่อมีเธอมาเคียงข้างกัน